โดยทางกระทรวงอุตสาหกรรมเขามีการปั้น MIND STAR นะคะ นักธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมต้นแบบอัจฉริยะด้วย เพื่อที่จะดึงอัตลักษณ์แล้วก็สร้างสรรค์คุณค่าผลิตภัณฑ์เปิดประตูสู่ตลาดที่มีศักยภาพที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ โดยทางนางสาวณัฐิยา เนตยสุภานะคะ รองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม เขาบอกว่าจากสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของระบบเศรษฐกิจในปัจจุบัน ประเทศไทยจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการสร้างมูลค่าทางด้านการเกษตร รวมทั้งพัฒนาผู้ประกอบการในภาคเกษตรอุตสาหกรรม ให้มีความสำคัญทางด้านธุรกิจที่เข้มแข็งในระยะยาว แล้วก็ควบคู่กับการดูแลชุมชน แล้วก็สังคมในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืน โดยเกษตรอุตสาหกรรมจึงเป็นกลไกที่สำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อน แล้วก็พัฒนาเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศไทย ให้แข็งแกร่ง และก็ก้าวหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง โดยการพัฒนาการเกษตรของไทยให้เป็นธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมยุคใหม่ที่มีการนำเอาองค์ความรู้ด้านธุรกิจอุตสาหกรรม ทั้งในด้านการบริหารจัดการ การเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ แล้วก็มาตรฐานการเชื่อมโยงห่วงโซ่การผลิตเป็นระบบ สู่การเป็นนักธุรกิจอุตสาหกรรม จังหวัดต้นแบบอัจฉริยะ ที่สามารถจะถ่ายทอดความสำเร็จให้เป็นรูปแบบแก่ผู้ประกอบการรายอื่นๆ แล้วก็เกิดการเชื่อมโยงธุรกิจระหว่างภูมิภาค โดยทางปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ก็ได้มอบหมายให้ทางสำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ได้ดำเนินการขับเคลื่อนตามนโยบายปฏิรูปอุตสาหกรรมของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ในการที่จะส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมไทย แล้วก็สร้างความเท่าเทียมในการแข่งขันของ SME ไทย โดยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเกษตรอุตสาหกรรมนะคะ ก็เลยมีการพัฒนาเรื่องของศักยภาพผู้ประกอบการให้เติบโต แล้วก็ต่อยอดไปสู่การเป็นนักธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมยุคใหม่ ที่มีวิสัยทัศน์ในการดำเนินธุรกิจให้สามารถปรับตัว เรื่องของธุรกิจสร้างมูลค่าเพิ่มสู่ผลิตภัณฑ์ โดยใช้จุดเด่นหรือว่าอัตลักษณ์ของพื้นที่มาสร้างสรรค์คุณค่าของสินค้าแล้วก็บริการ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็เปิดประตูสู่ตลาดใหม่ๆ ที่มีศักยภาพสูงทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ นำโดยนะคะหลักการ ESG นะคะ หรือว่า E Environmental นะคะ สิ่งแวดล้อม แล้วก็คำนึงถึงความรับผิดชอบขององค์กรต่อสิ่งแวดล้อมทางสังคมนะคะ S ก็คือ Society นะคะ สังคม แล้วก็การจัดการองค์ความรู้ความสัมพันธ์ของสังคมกับทางการบริหารจัดการความโปร่งใสนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะเกิดความสำเร็จทางด้านธุรกิจควบคู่กับการช่วยเหลือ แล้วก็กระจายรายได้สู่ชุมชนและสังคมนั่นเองค่ะ
ค่ะ จึงทำให้เกิดนะคะ เป็นโครงการนะคะ ปั้นนักธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมจังหวัดต้นแบบอัจฉริยะ หรือว่า MIND STAR นั่นเองค่ะ ในปี 2567 ขึ้น เพื่อให้กระจายพื้นที่ทั่วประเทศในการเชื่อมโยงเครือข่ายผู้ประกอบการตามภูมิภาคต่างๆ โดยจะเสริมสร้างเรื่องของศักยภาพค่ะ แล้วก็ขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการเกษตรอุตสาหกรรมจำนวนกว่า 21 กิจการ ในกลุ่มธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเกษตร อาหาร เครื่องดื่ม สมุนไพร หรือว่าอื่นๆนะคะที่เกี่ยวข้องจากทั่วประเทศ ผ่านปัญญาที่ทันสมัยในด้านต่างๆ ทั้งการออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยหลัก BOFER หรือว่า BOFER นั่นเองค่ะ Design Branding Marketing Tool นะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน คัดเลือกผู้ประกอบการที่มีศักยภาพพร้อมเป็นนักธุรกิจนั่นเองมาต่อยอด ในการพัฒนาธุรกิจสู่ผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรที่มีคุณภาพ แล้วก็สอดคล้องนะคะกับความต้องการของทางตลาด โดยเฉพาะตลาดที่มีมูลค่าสูง ยกระดับศักยภาพด้านการบริหารจัดการห่วงโซ่ธุรกิจผลิตภัณฑ์ รวมทั้งมีความโดดเด่นของธุรกิจที่การกระจายรายได้ให้กับเครือข่ายในชุมชนได้อย่างยั่งยืน เพื่อสร้างให้เกิดผู้ประกอบการเกษตรอุตสาหกรรมจังหวัดต้นแบบแบบอัจฉริยะ ซึ่งมีความพร้อมในด้านการแข่งขันในบริบทใหม่ทางเศรษฐกิจ ส่งผลต่อภาคเกษตรอุตสาหกรรมของไทยในภาพรวม คาดว่านะคะในกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะสร้างนักธุรกิจใหม่ๆทางด้านเกษตรขึ้นมาได้ ก็จะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้กว่า 100 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะได้มีการคิดค้นขึ้น เพื่อที่เราจะได้มีนักเกษตรรุ่นใหม่ๆ แล้วก็มีหัวทางด้านการค้าทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยเขาเรียกว่ามีการขยับขยายในเรื่องของฐานเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ